นกหงษ์หยกค่ะ
เราจะไปโรงงานเครื่องปั้นดินเผาของป้าตุ่มกันค่ะ
ฝ่ามือแล้วนะบีบเข้ามาให้มันสูงขึ้น อย่าไปกดแป้นแรงนะค่อยๆทำใจเย็น เบาหน่อยเบาหน่อยค่อยๆค่อยๆกดตรงกลางได้เลยครับ อย่าแรงนะค่อยๆทีนิดทีนิดเบาหน่อย ดึงดินขึ้นอันนี้เราต้องเบานะถ้าเราแรงเดี๋ยวมันขาด เบี้ยวไม่เป็นไรดัดได้อย่าให้ขาดอย่างเดียวครับนิ้วโป้งข้างในสี่นิ้วข้างนอกบีบนิดเดียวไม่ต้องแรงนะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาทีละนิด ช้าๆนะอย่าลืมนะช้านะถ้าเราเร็วมันจะเบี้ยวครับช้านะค่อยๆอ่ะแล้วก็มาข้างล่างใหม่ใจเย็นช้าๆโอเคค่อยๆ มือซ้ายรับเฉยๆไม่ต้องบีบนะมือขวาอยู่ข้างในค่อยๆไล่ขึ้นมาพร้อมกันสองข้างอ่ะพอทีเนี้ยเราเริ่มชินมือแล้วมือข้างในเราก็ดันออกนิดนึงแล้วก็ลุกขึ้นเบาๆเบาๆค่อยๆนะ เพราะว่ามันเริ่มบางแล้วระวังขาดอย่างเดียวค่อยๆบีบปากเข้าไปก่อนค่อยๆข้างบนสุด ใจเย็นใจเย็นโอเคค้างไว้ อ่ะพอก่อนพอก่อน ทีนี้เราก็จะไล่จากตรงนี้นะก็คือตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆบีบแล้วก็ไล่ขึ้นมาข้างบนสุด แล้วก็มาเริ่มตรงคอมันใหม่ อ่ะลองดู นิ้วชี้เราครับแตะแล้วคว่ำลงมาเบาๆคว่ำลงไปให้มันเบาลงไป โอเคพอก่อนพอก่อนพอก่อนนิ้วก้อยครับหงายมือ จับนี้ ผมทำให้ดูก่อนแล้วทำนี้นะจิกเข้าไปแล้วก็มือออกต่อลงมา โอเคเหยียบไม้ทางขวาได้เลยตรงขาเรา ค้างไว้ เป็นลายนะเอาไว้ตรงนี้ที่หมุนให้เบาๆนะค่อยๆเบาๆเบาๆ ถึงแล้วออกนะ ล่างสุดตัดของออก โอเคตัดออกมา แล้วก็ย้อนกลับนะ ย้อนกลับเบาๆระวังดีดนะตอนย้อนแบมือถือก็ได้ยกลอยมา โอเคครับอันนี้เราจะของตากขนาดนำเข้า
อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาของพี่หงนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วก็ตากแห้งเอาไว้แล้วนะคะ
แห้งสนิท มันยังอาจจะยังไม่แห้งสนิทแต่ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้ว ใครที่ต้องการจะมาปั้นดินเผาหรือว่าจะซื้อแบบเครื่องปั้นสำเร็จเลยก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่ม
อันนี้เอากลับไปที่บ้านหนูอยู่ที่ห้องหนูไม่ต้องไปตากแดดนะลูกหนูเอาไว้ในร่มนะเดี๋ยวมันแห้งเองนะคะลูกนะ แล้วเดี๋ยวมันจะแห้งไปสีแบบโน้นนะลูก นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกหงษ์นกหยกด้วยนะคะ บ๊ายบาย